Hori Collagen เนี่ยครั้งแรกที่รู้จักเนี่ยคือรู้จักจากคุณจุ๋มนะคะ ก็คือได้คุยกันว่ามีคอลลาเจนตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไป คือจะมีทั้ง type one type two อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกก็คิดว่าก็ลองดูนะคะ แล้วพอดีตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็มีความรู้สึกว่ากลัว กลัวกับการที่จะทานอะไรที่แปลกๆใหม่ๆเข้าไปในร่างกาย แต่ลองทานดูแล้วก็โอเคภูมิแพ้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น แล้วส่วนหนึ่งก็คือเอาไปให้คุณยายทาน คุณยายมีอาการปวดหัวเข่า ส่วนนั้นก็ช่วยเสริมได้พอสมควร อาการปวดหัวเข่าหรือว่าอาการเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในหัวเข่ามันน้อยลงไป สิ่งที่พี่เห็นชัดๆในตัวเองก็คือเรื่องของอาการภูมิแพ้ที่มันดีขึ้น มีคนทักว่าหน้าใสขึ้น ดูเด็กลงอะไรเงี้ยค่ะ เป็นส่วนที่แบบว่าเรามีความรู้สึกว่าเออมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่ในส่วนของคุณยายคุณยายมีความรู้สึกว่าอาการปวดหัวเข่าคุณยายดีขึ้น แล้วก็ไอตัวกระที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยเขาดีขึ้นค่ะ